ซื้อผ้าไหมไหมจ๊ะ ผ้าไหมสวยๆทอมือนะจ๊ะผ้าไหม handcraft เลี้ยงเองดูแลเองตั้งแต่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมฟอกสาวทุกอย่างเลยจ้ะนี่ดูแลเองทั้งหมดเลยซื้อไหมจ๊ะ นี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ตรงนี้นานมากจนรู้สึกว่าไม่อยากจะกลับกรุงเทพแล้ว แต่ว่าอย่างที่คุยกันไปแล้วนะคะคราวที่แล้วกับคุณกิฟต์เนี่ยในเรื่องที่บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของผ้าไหมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคนสูงอายุหรือว่าเฉยๆวันนี้เนี่ยข่าวรั่วคั่วร้อนยังตามรอยไหมเป็นเทปพิเศษอยู่ค่ะมีแขกพิเศษที่โหยเป็นหนุ่มน้อยมากๆที่พี่แพรไปเจอมาแล้วเขาเป็นคนที่หลงไหลใฝ่ฝันกับเรื่องของผ้าจริงๆแล้วก็เขามากับสาวอีกคนหนึ่งด้วยค่ะเขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่หลงไหลในเรื่องของผ้าเหมือนกันวันนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้เขามาเจอแล้วก็ให้เขามาซักถามกันในรายการของข่าวรั่วคั่วร้อนตามรอยไหมเอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้พี่แพรก็เดินทางมาถึง บ้านที่เรารอหนุ่มสาวคู่นั้นอยู่นะคะแต่ตอนนี้เขาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงน้องนัท
ครับนัทครับผมเป็นคนพื้นเพที่กาฬสินธุ์เรียนคณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับอายุ24ครับ
แล้วก็ท่านต่อไปนะคะเป็นผู้โชคดีจากทางบ้านค่ะที่ได้มีโอกาสมาเจอน้องนัทที่จะได้ซักถามเรื่องราวความในใจกับเรื่องผ้าคุณพานินีนิมากรค่ะ
ค่ะนิบค่ะ
ครับ
จริงๆเป็นสาวเมืองค่ะ แต่ว่าหลงใหลเรื่องของแฟชั่นเรื่องของเสื้อผ้า แล้วเลยย้อนมาถึงต้นตอของตัวผ้าเองเลยว่าผ้าแต่ละที่ที่มีที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็สนใจเรื่องกระบวนการของการทำผ้าด้วยระบบวิธีแบบธรรมชาตินะคะ ก็เลยตามข่าวรั่วคั่วร้อนมาที่กาฬสินธุ์วันนี้ค่ะ
เอาเลยค่ะพี่นิดมีคำถามอะไรบ้างคะสำหรับวันนี้
ได้ค่ะ หลังจากวันนี้ที่ดูกระบวนการของการย้อมเยอะแยะมากมายเนี่ยเรามีคำถาม เพราะว่าถ้าถามว่าคนที่แต่งตัวเนี่ยจะสนใจเรื่องของสีสัน เราเริ่มสงสัยแล้วล่ะว่ากระบวนการการที่เราจะย้อมสีธรรมชาติเนี่ยแล้วมีสีแตกต่างมากมายขนาดนี้เนี่ยเราแบ่งเป็นหลักๆเป็นเฉดสีอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆหลักๆเราจะใช้ตามทฤษฎีสีก็คือแม่สีอะครับก็คือเหลืองแดงแล้วก็น้ำเงินครับ
แดงน้ำเงินค่ะ สีแดงเนี่ยเราได้จากพืชอะไรยังไงบ้างคะ
สีแดงนี่ก็จะมีได้จากข้างแก่นฝางรากยอป่าครับ
ค่ะ พวกนี้เราใช้เอามาตำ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 แล้วก็ย้อมได้เลยป่ะคะ
ก็นำมาต้มครับ
ต้ม อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีแบบย้อมร้อนค่ะ
ยอมร้อน
เอามาต้มก่อนแล้วก็ค่อยแช่
ย้อมร้อน
ครับ
ค่ะ ลักษณะเดียวกับการแช่คราม
ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ค่ะ แล้วกลุ่มสีต่อไปล่ะคะ
สีเหลืองตัวนี้ก็จะได้หลายโทนนะครับก็จะมีเขมีประโหดมีขมิ้น
ค่ะ
ประ
ดอกดาวเรืองครับ
ถ้าเป็นเหลืองเข้มต้องใช้พืชอะไรคะ
ก็เป็นเขนะครับแก่นเข
เข ค่ะ ถ้าสีสดสดล่ะคะ
ถ้าเหลือง สดใสก็จะเป็นประโหด
อ๋อ เหมือนเวลาเราปริ้นสีออกมาเป็นเหลืองวายร้อยนี่เป็นสีนี้เลย
ครับ ถ้าจะเป็นเหลืองอ่อนอย่างนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ก็ดูนุ่มนวล
ขมิ้น
ค่ะ
เป็นกลีบดาวเรืองอะครับ
ขมิ้น
ถ้าเราอยากให้อ่อนกว่านี้ล่ะคะ
ขึ้นกับความเข้มข้นของตัวสารที่ให้สีนะครับ
งั้นก็ลดความเข้มข้นตรงนั้นลงมันก็จะได้
ครับ
อืม
ได้ครับ
จางลงเราอยากรู้มันมีสีอื่นๆด้วยสีเขียวสีม่วงสีส้มที่เป็นสีขั้นที่สองของวงแม่สีเนี่ยนะคะ
ใช่
ครับ
มันจะเป็นมาจากอะไรบ้าง เราเอาสีแม่สีมาผสมกันได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
สีเขียวมาจากอะไรบ้างนะคะ ขออีกทีนึง
สีเขียวอย่างสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประโหดแล้วก็มาทับย้อมเย็นด้วยครามครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเข
กระโหด
ค่ะ
แล้วก็มาทับด้วยครามครับ
มันก็จะเป็นเขียวเข้มเพราะเหลือง
อืม
ครับเขียวเข้ม
เมื่อกี้มันจะเข้มกว่า
ครับ
สวยมาก
เวลาย้อมเนี่ยเราเอาสีอ่อนก่อนแล้วค่อยสีเข้มทับ
ก็เอาสีที่เป็นสีย้อมร้อนก่อนครับ
อ๋อ
แล้วค่อยมาทับด้วยสีย้อมเย็น
สีม่วงนั้นล่ะคะสีสวยมากเลย
สีม่วงตัวนี้ก็จะเป็นย้อมคลั่งก่อนครับ
อืม
ค่ะ
คลั่งนี้จะเป็นแมลงที่อาจจะอยู่กับต้นไม้อะครับที่ให้
ค่ะ
อืม
ยาง แล้วก็นำมาตำแล้วก็มาย้อม
ค่ะ
อืม
แล้วตัวนี้ก็มาทับด้วยคราม
อืม ค่ะ
ก็จะได้สีม่วงหรือ สีม่วงอีกตัวหนึ่งที่ได้จากคลั่งเลยก็คือนำมาล้างด้วยน้ำบาดาลครับ หลังจาก
อืม
ต้มเสร็จ
อืม
มันคือเจ้าตัวนี้หรือเปล่าคะที่พูดถึงเนี่ย
สีคล้ายๆเสื้อ
ตัวนี้จะคล้ายๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นย้อมคลั่งครับ
ได้ข่าวว่าย้อมเองด้วย
เย็บเองครับ
เย็บเองด้วย
ฮะ
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเสื้อโบราณนะครับ
เสื้อโบราณ
จะใช้วิธีการเย็บด้วยวิธีโบราณ
ค่ะ เพราะว่าการต่อตะเข็บอะไรพวกนี้เป็น
ทั้งตะเข็บการต่อครับ รวมทั้งกระดุมด้วย
กระดุมก็เป็น
ที่เป็นเงินเหรียญโบราณครับ
เงินเหรียญโบราณ5 สตางค์
นี่คณะสถาปัตย์ที่นี่ต้องสอนเย็บผ้าด้วยเหรอคะแล้วน้องนัทเบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
มีเพื่อน <laughs> ที่คณะนะครับ จริงๆก็จะมีเปิดสาขานฤมิตศิลป์ด้วย
ไม่เผลอเลย
อ๋อค่ะ
ก็ขอความรู้จากเพื่อนในรุ่นเดียวกันนะครับ
อืม อื ม
ที่เขาเรียนเอกแฟชั่นดีไซน์
จากฝีเข็มเนี่ยยังนึก
ครับ
อืม
ว่าแอบจิกมาจากพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านค่ะคุณ
อืมอืมก็ได้ข่าวทราบมาเหมือนกันว่าคุณนิฟเองก็ทำเสื้อผ้าเอง
<laughs>
ทำบ้างค่ะแต่ใช้จักรเย็บผ้าเลย
ใช่ก็คือ ใช่ ไม่เชื่อหรอกว่าเชื่อชอบผ้าไทยอะไรนี่เพิ่งไปซื้อใส่แน่นอนเวลาไปงานแบบพวกงานแต่งงานเพื่อนหรืองานปาร์ตี้อะไรเงี้ยใส่ผ้าไทยด้วยเหรอ
ค่ะ ใส่ไปค่ะ อย่างบางตัวเนี่ยนะคะ เราก็จะซื้อผ้าไหมที่เป็นผ้าสีธรรมดา แล้วก็มาเย็บเป็นทรง
อืม
เย็บง่ายที่สุด ไม่ได้เรียนตัดเย็บอะไรมาเลย
อืม
ก็แค่เย็บผ้าเป็นตรงๆ เป็นทรงผ้าถุง
อืม
แล้วก็เย็บขอบ
อืม
แล้วก็ใส่เอวยางยืด
อืม
เท่านั้นเอง แล้วเราก็ใส่สุ่มแบบอุสกูตูเข้าไปนะคะ ฟูฟ่องค่ะ แล้วก็ เก๋ไก๋ เดินเข้าไปในงานก็มีความรู้สึกว่ามันเป็น
เลิศเนาะ
silhouette ของชุดที่เป็นชุดทางยุโรป
เออเลิศเนาะเลิศเลิศ
ค่ะ อยู่ที่เราเลือก
คือพอบอกว่าเป็นผ้าไหมปุ๊บอันเงี้ยวัยรุ่นซื้อไปปุ๊บจะดูแลไงอ่ะสมมติอยู่อ่ะมันจะซักยังไงต้องไปส่งซักแห้งมันก็ต้องแพงเข้าไปอีกอ่ะไม่ไหวป่ะ
ถามว่าในแต่ละวันต้องดูแลยังไงใช่ไหมคะ
เออ อืม
ง่ายมาก ปกติส่วนใหญ่จะคิดว่าต้องส่งซักแห้ง แต่ของนิฟเองเนี่ยซักมือ
อืม
น้ำสบู่
อืม อ๋อเหรอ
เท่านั้น ค่ะ
ง่าย
ครับ
สบู่ที่เราอาบน้ำให้เด็กอะค่ะ ทนุถนอมผิวเด็กยังไงผ้าไหมเราต้องได้รับการทนุถนอมอย่างนั้น อันนี้เป็น perception ส่วนตัวแต่ถามว่า
ๆวัยรุ่น confirm อ่ะจ๊ะ
ถามหลายคนมาแล้วเขาบอกว่าใช้
confirm ครับ
โอ้โห
ได้
อ่า
นะคะ แล้วก็ผ้าไหมเนี่ยเวลารีดเราก็ระมัดระวังเขาหน่อยใช้ไฟเบาหน่อย กลับด้านรีดซะกลับตะเข็บผ้าจะไม่ขึ้นเงา
อืม
หรือไม่ก็เอาผ้าเช็ดหน้าผืนที่เราไม่ค่อยรักมาวางทับและรีด
อืม
ผ้าจะไม่ขึ้นเงาเลย แต่ถ้าขี้เกียจนะคะ
อืม เออใช่ขี้เกียจ
เราเป็นคนชอบเดินทางแล้วเราบอกว่าไปไหนมาไหนอยากใส่ผ้าไหมทำยังไง
อืม
จับบิดนะคะ ควั่นเป็นเกลียว เป็นอีเซมิยาเกะเวอร์ชันคนไทยค่ะ แล้วเราไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องรีดและยับเลย
เทคนิคดีๆในการรักษาเส้นไหมก็คือในสมัยโบราณเนี่ย นานๆทีเขาจะซัก
ค่ะ
นะครับก็คือปกติใช้แล้วก็ผึ่งใช้แล้วก็ผึ่ง วิธีซักที่ได้ผลดีที่สุดก็คือใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยครับในการซักผ้าไหม จะทำให้สีกลับมาสดแล้วก็สวยเหมือนเดิม
นอกจากล้างหน้าแล้วใช้แค่ผ้าไหมได้เลย
ไม่ใช่มะพร้าวปกติไม่ล้างนะ
เอาแล้วค่ะ
ล้างตอนจบ
อ๋อค่ะค่ะ
คือใครบอกว่าผ้าท้องถิ่นผ้าไทยผ้าไหมแบบว่าวิ่งตามเทรนด์ของ Vogue ของแอนนาเขาไม่ได้ไม่จริงนะคะ นี่ค่ะคนรุ่นใหม่ๆแล้วก็คนที่อยู่ในแวดวงของ
ใช่
โฆษณาคนที่อยู่ในแวดวงของแฟชั่นคนที่อยู่ในแวดวงของ entertainment confirm จริงๆว่ามัน work มากแล้วมันก็ดูแลง่ายมากอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนแก่หรือว่าโบราณแล้วเชยคุณลองกลับไปดูแฟชั่นดีไซเนอร์ของเมืองนอกจริงๆเขาแอบมาเล่นผ้าไทยแล้วเขาเอาไปซ่อนไว้แต่เขาไม่ได้โปรโมทคุณผู้ชม
อุ๊ยจริงๆคุณแพรคะของเปียเบาแมงเนี่ยใช้มานานแล้วนะคะเป็น10
จะบอกให้
ปีแล้วจริงๆแล้วถ้าคนไทยเนี่ย ตามเทรนด์เมืองนอกจริงๆคนให้ถึงรากจริงๆเราจะพบว่ามีการนำรากวัฒนธรรมของหลายๆทวีปเลยค่ะแอฟริกาเอเชียหรือ even ผ้าของเมืองไทยเองเนี่ยถูกนำไปใช้เยอะมากๆนะคะถ้าเราคิดจะตามเขาเราวิ่งเท่าไหร่เราไม่มีทางทันแต่ถ้าเรารู้จักตัวเองเราสร้างขึ้นมาใหม่นะคะจะมีเรื่องของดีไซน์หรืออะไรแต่ใช้ภูมิปัญญาที่เรามีเนี่ยเรามีไอเดียในหัวเราสามารถออกแบบได้ในหัวแต่เรามาขอความรู้จากแม่ๆที่นี่นะคะนำกลับไปใช้เชื่อเถอะค่ะว่าการสร้างตัวตนของวัยรุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่การเสพสื่อนะคะไม่ใช่แค่การเต้นตามต่างชาติแล้วนั่นเป็นตัวตนอันนั้นอาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆแต่การสร้างตัวตนจริงๆเนี่ยมันต้องมาจากข้างในแล้วรู้จากรากของตัวเองจริงๆแล้วนำมาแสดงให้คนอื่นเห็นอันนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่กับเรายั่งยืนมากๆค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยบอกแล้วว่ามาถึงกาฬสินธุ์ทั้งทีได้รับความรู้จากแม่ๆและคุณกิฟไปตั้งแต่ภาคที่แล้วภาคนี้เนี่ยเรามาได้รับฟังความคิดเห็นจากวัยรุ่นแล้วก็คนยุคปัจจุบันแล้วก็คนรุ่นใหม่นะคะขอฝากไว้นิดนึงว่า มาใช้กันนะคะของเมืองไทยผลิตเองใช้เองอย่างที่คุณนิบบอกว่ารากเหง้าของคุณคุณอย่าลืมแล้วมันจะเท่ที่สุดวันนี้ข่าวรั่วคั่วร้อนขอลาไปก่อนแบบเนียนๆแบบผ้าไหมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวยมากตัวเอง
ใช่
ปลูกต้นหม่อนป้อนหนอนไหมเอาใจใส่ ปกป้องไว้ในร่มเงาเอาผ้าห่อ ป้องแสงแดดแผดเผาไหม้ได้แต่รอ หนอนน้อยหนอพอเติบใหญ่จึงได้การ หนอนเล็กๆหนอนเด็กๆเป็นหนอนอ้วน เจ้าพ่นบ้วนม้วนใยให้เป็นบ้าน ทอเยื่อใยทอสายใยทออยู่นาน ครั้นวันผ่านเป็นรังไหมจึงได้ชม ค่อยเก็บใช้ใยรังหนอนร่อนลงน้ำ กวนซ้ำๆกวนช้าๆให้เหมาะสม ค่อยๆสาวใยบางๆช่างน่าชม แสนพิรมผมนางฟ้าเก็บมาทอ ได้เส้นไหมใยสวรรค์บรรจงสาว สืบเส้นยาวเข้าม้วนเข็นเป็นใจไหม นำมาแช่นำมาต้มบ่มกันไป ลืบน้อยแรงไซใส่ลงย้อมพร้อมรีดดึง ทั้งชุบแช่แลผ่อนดึงขึงสะบัด คอยม้วนมัดคัดสีลายให้สร้างสรรค์ นำผึ่งตากจากใยขาวพราวสวรรค์ เกิดสีสันสวยสดใสให้เลือกทอ ขึงเส้นไหมชัยคดโค้งขึ้นโฮงหู กี่กระตุกผูกยึดโยงระยางต่อ ร้อยเส้นนั้นพันเส้นนี้มิมีท้อ ด้วยหวังต่อลมหายใจใหม่พื้นบ้าน กระสวยฉิวลิ้วเป็นสายเป็นลายรุ้ง เส้นได้พุ่งเส้นได้ยืนกลืนประสาน ตำได้ซ้ำย้ำให้แน่นแสนทนนาน แสนเนิ่นนานแสนล้านเส้นเน้นลายทอง บรรจงมัดบรรจงจกบรรจงขีด ทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆต่อ หลายโมงยามความตั้งใจค่อยเฝ้ารอ ร้อยถักทอเป็นผืนผ้าสง่างาม แสนเสียดายคนตายไม่ได้เห็น แสนลำเค็ญคนรุ่นใหม่ไม่คิดถาม แสนเสียดายคนไทยไม่เห็นงาม แสนเขตคามคนแสนไกลกลับชื่นชม ผ้าไหมไทยภูมิปัญญามาก่อนเก่า ลูกหลานเราเขาทิ้งขว้างช่างขื่นขม งานฝีมือคือของเชยมิเชยชม ช่างหน้าตรมชมชอบใจแต่ไกลตัว อ้างโลกาภิวัตน์พัฒนา งานศิลป์ล้าบ้าไฮเทคหน้าเขกหัว วิ่งตามโลกโยกตามเขาลืมเงาตัว หลงเมามัวตัวตนคนอื่นไกล ลองมองย้อนลองมองยนคนอดีต แลจารีตแลขนบวิถีไทย ปริศนาและคำสอนซ่อนให้ไข มองเห็นได้จึงเห็นตนบนรากตัว